โอ้แสบเด้เฮ้ย
อ่ามันก็ได้ที่ออก
สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง
เกลือใส่พวกเขาเนี่ย
ยังบ่ทันกินข้าวเช้าเลยเที่ยงแหละ เพื่อไปหันไปนี่ คือกำลังเฮ็ดกินให้กินพี่น้องเอ้ย <coughs> น้องนำกำลังสิตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักพริกกะตา
อยากตามไปจะมาตามนี่นะ
ตำตำตำกระเทินได้ตำแล้ว
ใครจะให้คอยตามกินจะตามกินคนตามตามกินหนึ่งกินเอา เราไม่ตามนี้
ตำบ่เป็น
ตามหมูเป็นตามนี่ลืมเลย
ลืมเลยลืมวีซ่าเจ้าของไอ้ตำบ่เป็น
จะว่าแสบนี่เหรอ
จะกินข้าวแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
พริกเข้าตาพี่น้องว่าแสบแห้งนี่แสบทั้งหนาทั้งยัง
เกลือ มาถั่วงอกกันเออเบี้ยมันยังบ่ออกเนาะ ในมันยังติดอยู่
ตำพี่น้องใหญ่ กินข้าวกินข้าวเที่ยงแต่ว่าข้าวเช้าเฮา
เจ็ดเลย
โอ้ยแสบหนาเด้ตาโลด
มันฟงจากหรอติ
จ้า
อือเต็มเบิดทั้งผิวทั้งยังก็แสบ ใช่ไหมเนาะ ไม่ใช่แม่หมูนาวได้ไหม
กำลังกำลังพี่น้อง ผู้ตามไม่กินกับบักพริก ท่าหนา
มีตา
ขอตาเขาหนาเขาตา
เข้าตาเข้าหน้าพร้อม
แสบวุ่นๆอยู่ออกห่อนเลยเนี่ยนะ ห่อนแห้งกัดผิวกัดหนาบ่ เอาแสบหรือบ่แสบมาเนี่ย
หึเอาในได้ก็ได้นะบ่ได้ว่าตีว่าแซ่บบ่แซ่บได้ <laughs> อยากกินข้าวนะ
อยู่แล้ว
อืมโอ้ลืมอัน
เบิ้งเบิ้งปุ่น เขากำลังมาสนาม
เอา ตะไคร้ไปมาส่วน
ก็ได้แล้ว ก็ได้แล้วก็ใส่จานก่อน
จะใครช่วยเนี่ย
ส่วนเตบาน
ไผ่
ตะไคร้
เจ้าปฏิบัติถือเลย
เขาสิจัดกีฬาในโรงเรียนนี่เด้ ใส่
นี่ดิ นี่ พักเนี่ยเพื่อไว้เจ้าคนเนี่ยล้างเลย ล้างใหม่ก่อน ถั่วงอกก็ล้างสองสามน้ำมันพอเนาะ
เออ จำเบิดนี่บ่แม่
ตำบัดโล
โอ้หอมป้อมล้างนี่บ่ใส่ใส่บ่
ล้างรถล้างรถ หาย
อยากหาเลยได้พี่น้องเอ้ยบาดนี่ ตำบักพริก ถึกเข้าหน้าอะไร ห่อนเลยห่อนทันที
เบิ่งสีสันพี่น้อง
สีสันก็ไปได้ไปได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย ปุ่นก็สามโลอืม แต่ว่าบ่ทันเฮ็ดน้ำ น้ำยามันบ่ทันเฮ็ด บ่ฮู้ว่าสิเป็นสูตรใด
สูตรเก้า
สูตรเก่าว่าซั่นบ่แม่นบ่แม่นน้ำยากะทินะพี่น้อง เป็นน้ำยา เขาเอิ้น อิหยังอ๋อลืมเลยเด้บัดนี้ กระชาย
ใช่แบบบริสุทธิ์เนาะ
นี่นี่ก็มี
นะฮะนะเด็กอันนี้นะเด็กใช่
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยลูกกเกกแล้ว ตำใส่กระปูแม่น้ำโขง โอ้ไก่นี่
มันมันดื้อแห้ง
เห็นตีนเห็นตีนไก่ก็สิตอด ซื้อไปก่อน เตรียมการพี่น้องเอ้ย
อัดมันยังเขามาได้แต่นะโอ้โห
เอามาแล้วก็รู้สึกเขา
ตำมังหง
ทำคงคือเก่า
คือเก่า
จิ๊บขาวมากินไหม ลูกจีมด้วยน้ำแข็ง
ยกจุ๊บ
ใช้น้ำแดง
โอ้ย
โอ้ยเขาเบิ่งงานตัวเองเลย กองกองเป็นนาอ้าติคือพี่น้อง แสบบู๊ทั่วหน้าทั่วตา
ไหวพริกมันบ่แพ้ คนบ่แพ้
ตำตุบโดดแตกตา
ยกดูเจ็บมือ ยกเข่าก็ได้
เป็นอะไรมือแตก
มือบาดมือแตกอุ้ยนี่นั่น
เห็นจ้า
กดเขียดคือกบเลย ถ้ากดเขียดช่องช่องเถื่อ ว่าแต่แกง
พอเวลาใหญ่พี่น้อง
ว่านี่แต่ปุ่นว่านี่
กิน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 
กินกิน
จกใช้ตัวไหน
ว่ากินน้ำกันบ่สิจกถึงกันบ่ค่ะ เรื่องอ่ะจกทีเดียวแล้วค่ะ น้ำแดง กินพักยุบเอาเริ่มพัก
มาเด้อพี่น้อง
ยกเข้ามาอีก
ว่ากระลำมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เปิด
เขือปาดอยู่บ่เบิ่ง
ปั้นดูนะ กินก่อนเลย
กิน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 
กินกินกิน
บ่ได้กินข้าวเช้าปานนี้นะ
กูท่านได้กินข้าวเช้าแม่กินแน่เลย อืมเครือ ปืนแก่อยู่บ่ แก่อยู่ แก่ยังไงได้ นี่ไง กินได้ในมันขึ้นขึ้นมา มันเขาบ่ได้ อัดไว้เลย
มาเดี๋ยวนะต้มไก่อยู่พี่น้อง
ถือคืนกันหน่อย นี่จะไก่ตี
เขาพูดมองมาคุณครับ
เอาบ่
เขาจะแห่
บ่เห็นเฮาค่ะ
ไปดูใจหิวแห้งความหิวแห้งพี่น้องเอ้ย
จนเห็นจนเห็นอยู่ถามบ่
อืมมากิน ลงทีเลยดิ
กี่หิน มันกี่หินนั่น
มาพริกเกอ
หัวหินเด้อบ้านเด้อ
อ่อนใช่ไหม
มาพริกกับเขาตามที่ข่าวกันอย่างบางทีพี่น้องเอ้ย
ด้วยค่ะค่ะ
เอาบ่มีเด้อ
มันก็สุกกินเข้ากันก็ต้องหนึ่ง
กรอบ
ต้นใดมันชุก ต้นมะเขือแม่น้องได้มันชุกเนาะใหญ่เนาะ
อย่างเลาะ อย่างเลาะไปให้เราได้เห็นมันสุก
นั่งมาให้
น้ำผึ้งมันเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ที่ข้าวเที่ยง แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้อง
โอ้เจ็บตาแล้วกิน
อย่า โอ้ยบอกให้เอาเกลือใส่หัวเข่า
กายยามเด้อ
มันจะมันถือ
น้ำแข็งค่ะ อืมลืม
นี่นะ
เอาปูเข้าไปให้เบอร์
แป้ง
ไปกับแม่แล้วพี่น้อง
ได้เฉยเลย
อืม
อืมเก่ง
ไก่กับโพดโพดเลยแค่สิจืดต้มอยู่ลิอยู่
ยังมามาสนามที่โจ้มันกิน ถ้าบตีว่า
มันเกลือแก่เนาะ
อ่าๆจะไม่เห็นบอกเก็บ
อยากได้มาแก่มันจะ
นี่ไหนน้อยอ่อน หิวข้าวจนตาลาย
มันเป็นถุงเลย
แล้วก็แป้ง
ขายทีเดียว
เจ้าก็เคยกินเนาะ
รับตามสมาคม
คนเลย ไม่เคยกิน
เพราะว่าอยู่ว่า
ที่ปุ่นขึ้น
อยู่วันไกลของ
กินหัว
ไกลกว่าเฮาบ่ เฮาไกลกว่าเนาะ
ไปงมว่านนะ นายพันเจอได้งมไปมันหนีมือเราหย่ำกี่เบิดโตๆเลย
อืม
เจ้าคือมาว่าตกโตอยู่หนีข้าวมือน้ำ
มันคือโค้งมันคือแข็งแท้
วงทายอะไรค่ะ
มาดกตะลุง
หืม
มันดงบักมี่
แล้วคนดง
อืม
อืม
ไปปีใดก็อันมาจอบรถนะเขาพ่วงที่มานะ
ตาย
ไปจอบรถเนี่ย
ใช่จะขึ้นมาไว้เลยค่ะ
เรื่องหลักรถ
ไปหลักรถ ให้เพิ่นไปจอดน้ำกัน
อืม
ใช่จะขึ้นมาไว้เลยค่ะ เขาพ่วงเขามา
ตอนนั้นไม่เขารัก
ยังสิโดนคะแนน ใหม่กับหมูด้วยกัน
ปีนี้เขาบ่รักอีกบ่
จะไว้ในค่ายทหาร
ฝากไว้บ่
ก็คือไม่อยู่แล้ว หักก็ได้เป็นหนังเลย
เอาเลยมาอีกแล้ว
เออ
เมื่อกี้ข่าวกินน้ำนั่นแบบได้อะไรแต่ไก่ แต่ใต้เดิมเหยียบตัวเก่าอีกห้องเก่าลงไป
ขึ้นไก่เขาตายเลย
ดื้อดีเลยสองตัวเนี่ย
ตัวนี้แหละที่เจ็ดที่ตกนะ ไก่ตีไก่บตีกับเขาบซนแล้ว
มันเกินบ่
มึงว่าเชื่อเชื่อตรงนี้มึงไปหูจักไว้ห้องหายมัน
ทำไมว่าอย่าง
หากินนะ
แม่มันก็ตายเลย ต้องเป็นอย่าง
แม่ได้พาขึ้นเนาะ
นี่เบยขึ้นเชี่ยวพอย่ำเหี่ยวเพิ่น จานหัวจะไปมาเปะไว้ อืม เชื่อไปเหมือนบ่เห็น
มันใหญ่อยู่เนาะ
อืม
แซ่บเด้อมะเขือสุก มากินกับตำหงกินกับแกงหน่อไม้
มันจะปล่อยกูกันบ่
พอยแล้วก็ กรอบ
แล้วก็ไว้ให้มันสุกเบิดสวงอย่างคะ
กินบ่ไหวแล้วเนาะ
มันอยู่พื้นมันมันไม่สุกนะ
ปลามันไหวเบิดส่วนแล้วจ้ะ ให้มันสุกเบิด
อืมลองกินลองดิ
การว่านะ
อืม
สุกกับสองสมัครให้มันพื้นนะบ่เห็น แป้งคือเป็นชิ้นนี้
เพิ่นเอาไปให้ห้าวแล้วพี่น้องจนตายเบิดเลย
มันบ่ได้ทนกัน
ตื่นเช้ามามันตายแบบละลาย
เพิ่นฟ้าไว้ในบ่อรถเลย
ทั้ง ทั้งจะใช้บ้าน
มันคือขุ
อืม
หมดทน
มันเลยคือกับปูเด้อ มันเคยอยู่น้ำใหญ่ นั่นหอดมันบ่ทนถึงเอามาตี
ก็เอามาลายลายนั่นก็ตาย
ตายกอง
ปันกันบอกวันนี้หามาได้นะ แต่ก็อายพันเจอนะ
ตัวพวกตัวเท่ากันบ่
พอเจอเขาเขา
สามคน
พายเรือจนจนขัดแขน
แล้วก็ พอชอบเป็น พายเคยจนปวดแขนบ่เคยพายเลย
พายแต่ปีกายบ่กับเดี๋ยวไปกับเพื่อน เจ้าพิมพ์
เปลี่ยนกันบอกเลยนะ
เปลี่ยนกัน จากปูมี <laughs> มีแต่เหือ
พายสิ
พายออกไป
น้ำคลองบุกเนาะ
ได้ค่ะแบบ
ร้านมันนี่เดือดพิน
ลกบ่ได้ดอกมันคุก
มันหนีไปยังหาย บางทีจกกลับไปน่ะมันหนีแบบเรือออกมาแต่โค้งมันหนีค่ากระเดย
ได้ก็บอลทำไปหาบ่ บ่ได้
เป็นสิบเท่า
อ่ะ อืม
เอาในหลืบเดียวกับเดี๋ยวบักลาย
มันคืออะไรแท้
มันตายเหรอ ครั้งที่มันเขาได้มากเกลียว
มันไม่ได้ทนนะ ยำหอดเลยค่ะ พวกอยู่โค้งน่ะเขาจะไปเยี่ยงเอาบ่จังเนาะ
อืม
หาเยี่ยงเอา
กล้องมาโหกับ กินยังก็แซ่บเวลาหิว
ยาดี เดี๋ยวยากินข้าวแซ่บ ร้อนๆสู้ด้วย เป๊ปซี่พี่น้อง
ยาเลยค่ะ
อืมอร่อยฮะ ทำสุดท้ายก่อน อืมครับ อย่าอะไรอย่า
ว่าหาเถอะ เผ็ดเตะแน่ อยากอยากเป็นหวัดแต่กินทำไมล่ะ
แซ่บนากับพ่อแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
หนักพริกแดงค่ะว่า
อืมก็จะเก่าเนี่ยมันแดง ก้นหาย เต็มแล้วอ่ะทอน ทอนเอาห่อนเอาห่อน
เออ
ถ้าคุณน่ากินเบอร์เด้อ บอกเจ้าได้ ไปจะปาดเลย
อย่าง
เออเพิ่นน่ะมากินเพิ่นปาดไว้บักลายมันกินเบิดนะ
มันคือมันพลอยเนาะ อย่างมันชุกกับพลอย
ไม่ค่อยได้ที่กับสีนะ
กินผสมอีกดิ
อืมเมาเลยพี่น้องเลย เอาน้ำมันเนี่ยแล้วก็เมาเนี่ยเมากับสีกับเงินแดง มันบุ้น
เผ็ด
กินน้ำไปยังอยากเลย หมักเล็ม มาคำ
เออ
อืม ยัง
เป็นหวัดเป็นไอเหรอ
ใช่ไหมนะ
กินเผ็ดก็เป็นหวัดเหรอ
มันจะเผ็ดซื่อๆอยู่
เจอมันยังกินพริกเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
ไปเด้อพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กด
ทำไมพี่น้อง
แนะ
แชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามเด้อ
นั่งขับปุ้น อาหารบ้านเฮาพี่น้องตำบักหุ่ง นี่แหละง่ายๆปิ้งตับเรียบร้อยเบิร์ดแล้ว
เอาคนมาเลย